ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
ลูกแก้ว
อ่าเป็นไงบ้างเพลงชลาลัยตอนนี้ก็มาถึงจุดที่แบบว่าเราไปขอให้เขาแบบฝากตัวเป็นศิษย์แล้วนะ
ใช่ค่ะก็
ใช่
ทุ่มเท แรงกายแรงใจอยากให้พี่เขาแบบว่า ตกหลุมรักแล้วก็ยอมมาซะดีๆให้เราเป็นศิษย์นะคะ
อุ้ยแต่ในเรื่องคุณยังมีแฟนอยู่เลยนะ
ใช่ คือเขาแค่รักหนูแบบไอดอลหรือเปล่า
ให้แบบเอ็นดูเอ็นดูเราหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะเพราะว่าพี่เขาก็แบบว่าเก่งก็อยากเรียนรู้จากพี่เขาค่ะ
ส่วนพี่ปิมก็ใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้าไม่รู้คือหกเลย
เออ
จากนั้นก็ช็อตเลย
จากนั้นก็วีนเลย
ช็อตเลยทั้งไฟฟ้าแล้วก็
เออ วีนฉ่ำ
ความสัมพันธ์
ทั้ง
เลย
คือช็อตทั้งไฟฟ้าแล้วก็ช็อตทั้งหัวใจหรือเปล่า
เออจริงๆเมื่อกี้เดินผ่านแฟนๆค่ะแฟนๆบอกว่าอย่าทำกาแฟหกอีกนะก็ งงแล้วก็อ๋อ แกละ
เออ
ใช่
เรียกได้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะแบบว่า คุณจะแบบทิศทางของคู่คุณจะไปทางไหน
โอ้ยเราก็ข่มมาแล้วเราก็ค่อยๆหวานบ้างแม่
เออเขาเรียกว่า หลังฝนตก ย่อมมีสายรุ้งนะคะอืม
เออ เรียกได้ว่าตอนนี้เราก็จะได้เป็นกำลังได้ดูความหวานๆของคู่คุณบ้างแล้วใช่ไหม
ก็ค่อยๆเรียกว่าอะไร อาจจะแบบมียิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อย
เออฟ้าหลังฝนนะเนาะมันก็ต้องแบบว่ากรุ้มกริ่มสักหน่อยค่ะเออ
อ่า
แต่ว่าลูกแก้วน่ารักมากเลยนะเรื่องเนี้ยดูแบบตลกแล้วเป็นตัวเองสูง
อุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่เหมือน
พี่ยังเป็นแบบนี้หนูเหมือนเดิม
แม่
แต่ว่าน่ารักไง
ค่ะขอบคุณค่ะก็จริงๆพิมพ์แบบใช้ energy เยอะมากเลยค่ะเวลาเล่นเป็นพิมพ์ทั้งวันก็คือกลับบ้านคือสลบเลยเพราะว่าแบบ
อืม
เหมือนเขาต้องเปิดทุกประสาทความรับรู้
อืม
ทั้งหมดค่ะต้องหูผึ่งด้วย
เออแต่ว่าพี่อดังก็คือเท่มากเลยนะ
ย่า
มาทุกซีนคือเท่ตลอด
โย
คือแปลว่าถ้าหนูพูดปุ๊บเลิกเทเลย
ไม่แต่ว่ายังเท่อยู่ยังเท่อยู่
คุณพี่อย่าแกล้งตัวเอง
คือหนูอะเคยมีคนบอกหนูว่า ถ้าหนูเงียบอะ ก็จะดูเท่แต่ถ้าหนูพูดปุ๊บอะ
เราอย่าพูดเป็นพิมพ์นี่ <laughs> เราก็เราสนใจเรื่องชาวบ้านเลยนะ เร็ว
คือถ้าหนูพูดปุ๊บอะ จบ
เออ
อืม
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องเป็นกำลังใจให้คู่เราเนอะว่ามันแบบจะเป็นยังไง
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะก็จริงๆมีหลายคู่เลยค่ะในเรื่องนี้อืม
แต่ละคู่ก็คือมีรสชาติ
ตอนนี้เส้นทางกำลังแบบมาอยู่เลย
เออ
ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเอามาอัปเดตดีกว่านี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะบินไปแล้วเซี่ยงไฮ
ค่ะ
้
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ไปเซี่ยงไฮ้แฟนสายค่ะ
เออเป็นไงบ้างตอนนี้เดินทางไปหาแฟนๆมากขึ้น
อืม โอ้ย
อุ้ย
ก็ดีใจค่ะจริงๆอยากไปแบบว่าทุกจังหวัดทุกประเทศทุกทวีปอืม
ทุกที่เลย ที่ทุกที่ คือไปกี่รอบไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คือตื่นเต้นเหมือนเดิมนอนไม่หลับ
อืม
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าแบบว่าก็จะแบบว่าได้ไปโชว์อะไรให้แฟนๆดูด้วยหรือเปล่า
โอ้ยรอบนี้เป็น fansign ก็
โชว์ยิ้มหวาน
โชว์ ความใกล้ชิดแล้วกันเออ
เออโชว์ costume อย่างงี้ค่ะ
จะจัดเต็มขนาดไหนคะคุณลูกแก้วรอบนี้
ก็มีอะไรมาก็ใส่หมดค่ะ
นี่อะไรมาใส่
เอาก็ใส่หมด
ถ้าไม่มีก็ใส่
ก็ใส่หมดอยู่ดี
เฮ้ยเราไปจีนอย่างนี้เราอยากใส่แบบเป็นแบบว่าแบบชุดจีนกับเขาบ้างไหม
อยากสิอยากสิ อยากแบบว่าอยากไปวัดจีนด้วยอยากใส่ชุดจีนอยากกินอาหารจีน
อยากไปไหว้พระอยากกินอาหารจีน
ใช่ค่ะ
เออมีแบบว่าเราจะเตรียมแบบว่าแบบไปรำพัดจีนอะไรอย่างนี้เลย
เ
เฮ้ย
ปะ
ออก็เป็นจงกัวเหรินสักหนึ่งสองสามวันอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งวันสองวัน
เพราะว่าก็แบบชอบถ่ายรูปชอบอะไรกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันต้องแบบมีมาให้แฟนๆดูสัก
เว้ยรอดูเลย
อ่ะก็ต้องมีอยู่แล้วรอดูนะคะ
อืมแล้วเราจะมีเห็น moment อะไรน่ารักน่ารักจากพวกคุณไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยแบบว่าเหล่าอนันต์กมลก็แบบว่าเอออยากแบบว่า ขอ moment หน่อยเซ
คือจริงๆอ่ะเราก็เจอกันทุกวันเราแบบ
ช่วงเนี้ย
ใช่ค่ะ
คือบางทีเราก็ลืมไม่ได้ใช้โทรศัพท์เราก็ไม่ได้ถ่าย
อืมเพราะว่าเราก็มีแบบซ้อมด้วยอะไรด้วยอะค่ะก็ ถ้าเป็นแฟนแบบว่าอยากเห็นแบบจัดเต็มก็วันที่17นี้ค่ะ
แต่จะพยายามถ่ายให้เยอะขึ้นนะคะจะแบบไม่ทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่อื่นละ
อืม เอออยากแบบเป็นอะไรคนก็อยากเห็นแบบว่าเออแบบมาลัยด้วยกันคู่กันบ้างอะไรอย่างงี้บ้า
อืม อืม
ง
คือหนูสารภาพเลยว่าพวกหนูกลับบ้านไปแล้วสลบ
ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็คือแบบว่ามาทำงานแต่เช้าอย่างเงี้ยค่ะเสร็จทีหนึ่งก็3 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ช่วงนี้งานเยอะมากเลยอะของเรา ช่วงนี้งานของเราตารางงานเราแน่นมากใช่ไหม
อ๋อ ก็
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพอมีเวลาปุ๊บเราก็อยากซ้อมใช่
ซ้อมใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรซ้อมของวงใช่ไหมหรือว่ายังไง
ทุกอย่างค่ะซ้อมทุกอันเลย
ทุกอย่างค่ะ
เออคราวที่แล้วพี่ถามมาว่าเมื่อไหร่อยากจะมีแบบเพลงคู่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยก็ 27 กรกฎาคมนี้เจอแน่ค่ะ
อืมก็มีเพลงใหม่เลยค่ะก็จะไปร้องวันนั้นเลย
ใช่ แบบสดสดร้อนร้อน
มันจะเป็นยังไงสิบอกสิ
ๆมันจะเป็นแบบน่ารักกระเป๋าอ่ะ
มันจะแบบน่ารักเท่าโลกหรือเปล่า
มันจะน่ารักเท่าจักรวาลเลยแน่เลย
อ่า
อ่า
แต่ก็ไม่มีอะไรน่ารักเท่าเราสองคนหรอก
บ้าเราก็ว่าไป
เออยังไงเพลงรอบนี้จะเป็นยังไงบอก
เรียกว่าเป็นเพล
spoil หน่อยนะ
งที่
อบอุ่นใจแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นความรักที่เรียกว่าอะไรบริสุทธิ์
อืมอ่าเนี่ยไปหาแฟนๆต่างประเทศแล้วแล้วแฟนๆไทยล่ะเมื่อไหร่จะแบบมีอะไรให้ชื่นใจกันบ้าง
จริงๆเราก็มีโปรเจกต์ต่างๆนานาที่
อืม
แบบรอให้ทุกคนได้ติดตามอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะหลังจากซีรีส์เพียงชาอะไรก็เราก็มีโปรเจกต์พิเศษค่ะแล้วก็แน่นอนเรามีกิจกรรมร่วมกันตลอด
อืม มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมแบบซีรีส์คู่จะกลับมาอีกรอบ
<laughs>
เลิกลักกันหนึ่ง
คือหนูอ่ะ
ว่าไงคะ
หนูไม่อยากพูดอะไรเยอะ
มันจะโป๊ะเหรอ
มันจะเรียกว่าบอกข้อมูลทุกอย่างครบถ้วน
เอออ่ะงั้นลูกแก้วแล้ว
เกินไปค่ะ
ค่ะ
กันลองสิ เผื่อมันจะไม่โป๊ะโป๊ะ
ก็โปรเจกต์พิเศษนะคะติดตามกันนะคะแฟนๆ
เอาเป็นว่า Star Hunter Entertainment นะคะดูได้แล้ว
ติดตามได้ทาง Star Hunter Entertainment ค่ะ
อ๋อก็พอดีพี่อายุขึ้นอยู่ เรียกได้ว่าแบบว่าแน่นอนยังไงก็แบบว่าทุกเหล่าอนันต์กมลก็ต้องได้แบบได้เห็น moment แน่นอนได้เห็นผลงานของพวกคุณแน่นอน
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ่ะอยากพี่อยากถามเลยว่าตอนนี้เราก็อยู่กันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วเราอ่ะมีความรู้สึกว่าแบบว่าอะไรที่ลงตัวที่สุดระหว่างเราสองคน
พูดอะไรนะ
อะไรที่ลงตัวที่สุดระหว่างเราสองคน
ในมุมมองของลูกแก้วในมุมมองของอันดา
หนูว่าความ joy ค่ะ เวลาเราแบบว่าทำอะไรเราทำเต็มที่เราก็ joy เราก็ joy ด้วยกันมันเหมือนแบบ balance ทั้งการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตทำให้เราสามารถ enjoy ในทุกๆวันได้ค่ะ
อืมลูกแก้ว
น่าจะความเป็นธรรมชาติค่ะเราแบบว่าแบบ ใส่ชุดก็บางวันก็ใส่แบบคุมโทนเดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างมันเป็นแบบว่าเออ ธรรมชาติโดยที่แบบว่ายืดหยุ่นได้สบายๆแฟนๆก็ดูแล้วก็ยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบน่ารัก
เรียกได้ว่าตอนนี้เหมือนว่าเรารู้สึกว่าเราอ่ะซิงก์กันได้มากขึ้นกว่าเดิม
คือหนูบางทีตกใจอะค่ะ <laughs> คือแบบมีหลายๆอย่างที่ ไม่ได้นัดหรือไม่ได้แบบ เตรียมกันคือแบบตกใจ
อืมเช่นแบบว่า
เสื้อผ้า
สภา
อย่างเงี้ย การกระทำอย่างเงี้
รูป story อย่างงี้ดันถ่ายแบบ
ยใช่
ที่เดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าเอ้ยลงตามกันหรือเปล่า บังเอิญเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะตอนเนี้ยพี่อยากรู้ว่าแบบหลังจากก่อนหน้านี้เราเคยถามคำถามนี้มาแล้วเหมือนกันคุณอยากขอบคุณอะไรกันละกันบ้างเพราะว่าตลอดเวลาที่เดินทางมามันก็จะมีอุปสรรคมีหลายๆเรื่องที่มันต้องข้ามผ่านมาด้วยกันแต่ว่าตอนนี้เราก็ข้ามผ่านมันมาได้ หลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันแล้วกันค่ะเพราะว่าถ้าแบบว่าไม่มีกันและกันมันก็คงไม่สามารถผ่านเรื่องต่างๆนานามาได้
ต้องหันไปมองหน้าด้ว
ว้ายคือเราก็ชงเข้มเลยอ่ะ
ย เออขอหน่อยแบ่ง moment หน่อย
แม่หนูเป็นบาริสต้าค่ะ
ไหนสิ
<laughs> มี
ก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันเพราะว่าแบบว่าเรื่องต่างๆนานาถ้าเราแบบว่า เหมือนไม่มีกันและกันเราก็ไม่สามารถผ่านมาถึงตรงนี้ได้ ทุกๆอย่างเลยค่ะเรียกว่าผู้ร่วมชะตาผู้ร่วมโชค
อืม
คือเนี่ย เดี๋ยวจุ๊บกลับจะร้อง
เออ ไม่ร้องหรอกโอ้
ลูกแก้วล่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่อันดาที่อยู่ข้างกันเสมอค่ะแล้วก็พี่อันดาเป็นคนที่เก่งมากก็ดีใจที่ได้เติบโตด้วยกันแล้วก็จะได้แบบว่าอยู่กันต่อต่อไปแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตใช้ทุกวันเก็บเกี่ยวความทรงจำไปด้วยกันค่ะก็ Happy Living Together เออ
เออ
อ่ะฝากให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยสิในเพียงชลาลัย
ค่ะก็อยากให้ทุกคนร่วมลุ้นเอาความตึงออกจากพี่ปิมแล้วก็เอาความน่ารักของน้องพิมมาทำให้ทุกคนยิ้มได้ในทุกๆวันทุกๆ EP ด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งตัวพี่ปริมแล้วก็น้องพิมพ์เพราะว่าเหมือนสองคนนี้ยังไม่รู้ตัวค่ะเขายังแบบว่าไม่รู้จงรู้ใจอะไรอย่างงี้มันยังมีแบบว่า ข้อบางอย่างที่ยังไม่ได้ปลดล็อกกันก็
ยังใช่
หวังว่าแฟนๆจะลุ้นให้ทั้งคู่นะคะปลดล็อก ความในใจของกันและกัน แล้วก็ ยิ้มให้กันสบตากัน
รักกัน
รักกันสักที
ได้ค่ะ
แต่ว่าคู่เราไม่ต้องปลดล็อกแล้วเนาะเพราะว่าเปิดใจแล้ว
ก็ไม่เคยปิดนะคะ
คือ
เปิดใจ
เปิดใจแต่ยังไม่เปิดตัว
แต่ยังไม่เปิดตัว
อ่ะสุดท้ายก็ขอให้แบบว่าการไปจีนพรุ่งนี้นะคะมีแต่เรื่องดีๆให้กับพวกคุณทั้งคู่เลยนะ
ขอบคุณมากค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ